สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแอดนา และกะคนคอหวยมาฝากค่ะ แอดนาชุดสามตัวตรงค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วสามงวดค่ะพี่น้องค่ะ เข้าสามตัวตรงๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็อาจสิหลายตัวแน่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็หาเลขดับมาตัดค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลขเด่น เฮามาจับเลขเด่นก็ได้ค่ะพี่น้อง เลขเด่น เลขวิ่งงวดนี้ของยายวันได้ 9 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 9 ตัวเดียว ชน 9 ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆ ก็คือประหยัดการซื้อหวยลงไป ประหยัดเงินลงไปก็จับตัวที่มีเลข 9 ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นแนวทางไว้อีกหนึ่งท่านหนึ่งแอดนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ แอดทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณแอดนา ขอบคุณคนคอหวยค่ะพี่น้อง คนคอหวยงวดที่แล้วเนี่ยเข้า 30 นะคะ เข้าตรงๆ พร้อม แต่ว่าเพิ่นให้บน แต่ว่ามันไปออกล่างเนาะค่ะ งวดนี้มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นชุดเด่นบน ให้ 25 51 57 61 63 67 41 42 43 แล้วก็ 47 ค่ะ คนคอหวยนี่มาสองใบเด้อค่ะ เด่นบนกับเด่นล่าง เอามาให้เบิ่งพร้อมกันเลย แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขเด่นบนของแอดคนคอหวยเด้อจ้า ต่อไปเป็นเด่นล่างค่ะ อันนี้เป็นเด่นล่างของแอดคนคอหวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างเพิ่นให้ 11 33 77 43 41 47 53 51 55 แล้วก็ 57 เน้น 11 ว่าซั่นว่า พี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ้า